สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับพลอยและ
แพรค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราสองคนมาทำอะไรคะ
วันนี้เราสองคนนะคะ บอกก่อนว่าเราไม่ได้มาโฆษณาขายครีมค่ะ แต่ว่าเราจะมาบอก
กับสิ่งที่เราใช้และเห็นผลจริงนั่นเองค่ะ
นั่นก็คืออันนี้เลย นี่ค่ะครีมโสมมะนาวมะขามป้อมค่ะ
ใช่ เป็นตัวนี้เนาะแพ็กเกจเป็นแบบนี้
ก่อนอื่นเลยไปดูคุณสมบัติกันก่อนเลยดีกว่าว่าไอ้ครีมโสมมะนาวมะขามป้อมเนี่ยมีอะไรดีกันบ้าง มีอะไรดีบ้างคะคุณแพร
โอ้โห อย่างแรกเลยก็คือ
ผู้หญิงเราสนใจเรื่องผิวหมองคล้ำอยู่แล้วใช่ไหมคะปัญหาผิวเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆเลยก็คือถ้าใช้ตัวนี้นะคะก็คือจะปรับเซลล์ผิวให้กระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะเราไม่ต้องกังวลนะคะว่าสมมติถ้าขาเราหรือว่ารักแร้เราเนี่ยมีรอยปัญหาหมองคล้ำค่ะว่าตัวนี้จัดการได้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรอยสิวตามตัวหรือว่ารอยสิวตามแผ่นหลังนะคะสามารถกำจัดปัญหาออกได้หมดสิ้นเลยละค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราดูเนื้อครีมข้างในกันดีกว่านะคะว่าเนื้อครีมจะเป็นแบบไหน
เดี๋ยวพลอยเปิดให้ดูตรงนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะเปิดเข้าไปด้านในนะคะ จะมีฝาปิดแบบนี้
มันจะเป็นแบบนี้ฝาปิด
พอเราเปิดขึ้นมานี่ค่ะ เนื้อครีมจะเป็นสีเขียว นี่ค่ะอยากให้ทุกคนได้ดมมากๆเลยว่าคือกลิ่นมันแบบ
ใช่ หอมมากจริงๆ
หอมแบบหอมมากจริงๆค่ะแบบว่าถ้าทาก็ติดทนทั้งวันแน่เลยเดี๋ยวพลอยจะลองปาดสักเล็กน้อยนะคะที่จริงเราทาที่
ค่ะ ไม่ต้องทาเยอะอะไรมากมายเลย เพราะว่ามันซึมเร็วมากๆ
ปะลง
นี่ค่ะลองทาที่มือก่อนแล้วเดี๋ยวเราลองไปทาที่ผิวให้ดูนะคะก็เนี่ยเพียงแค่เราลูบไป
มันก็จะจางหายไปเลยใช่เหมือนว่ามันซึมซับเข้าไปในผิวเราแล้วแล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ
ใช่ ดีมากๆเลย
เลยค่ะ เดี๋ยวจะลองทาที่ตัวอีกนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดคนแพ้ง่ายเนี่ย
ใช่
ถ้าทาที่ตัวหรือว่าอะไรเนี่ยจะขึ้นผื่นคัน เราสองคนก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่เป็น
คนแพ้ง่ายมากๆเลยทาอะไรเนี่ยชอบแพ้ขึ้นผื่นคันตลอดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่พอเราใช้
ซึมเร็วมาก
ซึมเร็วไม่พอเราจะบอกว่าพอเราใช้แล้วเนี่ยตัวนี้ไม่ทำให้เราเกิดอาการแพ้ซึ่งเราแปลกใจมากเลยว่าทำไมเฮ้ยทำไมตัวนี้ไม่แพ้ทำไมอย่างอื่นที่เราไม่แพ้เรากลับแพ้
เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ครีมโสมมะนาวมะขามป้อมเนี่ยค่ะทำจากสมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะ ก็คือจะไม่เกิดการระคายเคืองหรือว่าแพ้ง่ายค่ะเหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่ายอย่างเราเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เหมาะสำหรับคนแพ้ง่ายอย่างคนอื่นใช่ค่ะใช่เนี่ยแพ้เหมือนแบบไม่ได้ทาอะไรเลยใช่เราก็สามารถทาครีมแล้วก็อยากจะทาแป้งทาอะไรก็แล้วแต่เราเนาะใช่อ๋อบอกผลมาเลยบอกว่าเราเห็นผลภายในกี่วันนะคะ
4-7 วันค่ะ หรือเพียงแค่ใช้
ใช่ค่ะ
1 กระปุกเท่านั้น
ที่จะเห็นผลเลยค่ะว่าผิวของเราเนี่ย สามารถมีออร่าขาวกระจ่างใสแบบที่วัยรุ่นต้องการเลยตอนนี้คือวัยรุ่นที่สำคัญเนี่ยต้องการจะมีผิวที่ขาวใช่ไหมคะ
ขาวไม่พอเนี่ยก็เป็นออร่าอีกค่ะ
ใช่แบบว่าขาวแบบถ้าขาวไปเลยเหมือนเราเอาแบบอะไรมาพอกก็ไม่รู้แบบคนอาบน้ำก็ล้างออกได้แต่อันนี้ไม่ค่ะเมื่อเลิกใช้แล้วผิวไม่กลับมาดำแน่นอนมากับแพ้ก็เป็นอย่างนั้นที่เมื่อก่อนเนี่ยตัวค่อนข้างจะดำเลยค่ะแต่พอมาใช้เนี่ยรู้สึกว่าปลื้มตรงที่ไม่แพ้แล้วก็ยังแบบผิวเนี่ยขาวจริงๆขาวแบบค่อยๆปรับขาวขาวขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะ คือมันขาวมาจากข้างในอะค่ะมันไม่ได้ทาปุ๊บขาวปั๊บเลยคือมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงแต่ว่าก็เหมือนที่บอกเนาะภายในกระปุกเดียวแต่เห็นผลชัดเจนแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะ
เวลาของมันเนี่ยคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยเพราะว่าเมื่อมันเห็นผลแล้วว่ามันรู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่เป็นตัวนี้
ทำได้จริงเหรอตัวนี้สามารถ
ทำได้ถึงขนาดนี้เหรอทำให้ผิวเราขาวขึ้นมาแบบจากคนที่ผิวหมองคล้ำอ่ะทำให้อุ้ยเราก็ขาวได้นะใช่ปลื้มตรงนี้จริงๆค่ะครีมโสมมะนาวมะขามป้อมเนี่ยทำให้แบบความแพ้เนี่ยเปลี่ยนไปจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่เชื่อที่เราพูดเนาะก็เลยอยากจะให้แบบ
ลองใช้ตัวเองว่าเฮ้ยมันทำได้
ลองใช้ใช่ค่ะ ใช่อยากให้มาลองด้วยตัวเองจะมากกว่า
นี่ค่ะย้ำอีกทีนะคะครีมโสมมะนาวมะขามป้อมค่ะทำ
โสมมะนาวแล้วก็มะขามป้อมค่ะ
เราบอกโปรโมชั่นกันสักนิดนึงนะคะ คือตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ก็คือจากกระปุกนึงเนี่ย290 บาทเนี่ยซื้อวันนี้ 1 กระปุกแถมฟรีไปอีก 1 กระปุกเลยค่ะ
ใช่ค่ะ1แถม1แบบนี้เลยค่ะ คุ้มยิ่ง
บอกคุ้มเราบอกว่าเราใช้เนี่ยใช้ปริมาณเยอะจริงๆถ้าเกิดใช้2กระปุกเนี่ยก็2เดือนได้อะค่ะใช่เพราะว่าคุ้มมากๆซื้อตอนนี้คุ้มยิ่งกว่าซื้อตอนไหนอีกนะคะ
ใช่ค่ะงั้นวันนี้เราสองคนเนี่ยต้องลาไปก่อนนะคะพลอยกับแพรเนี่ยยังไงก็ขอ confirm เลยนะคะว่าใช้ดีจริงๆค่ะ
confirm ค่ะ